มีบุญมาทุ่งนานะครับ โอ้ยทุ่งนาปู่นะ ที่นาปู่กว้างใหญ่มากเลย ว้าว มีวัวด้วย
ร่มใหญ่ให้ด้วย
ไปแล้วเดินไปกับปู่บุญเดินไปกับปู่ไปลูก
ป้าลูกไป
มีดอกกระเจียวด้วยอยู่ที่คันนา
พี่มีบุญอยากเป็นชาวนา อยากเลี้ยงวัวครับ มีดอกกระเจียวตรงไหนครับป้า
นี่ค่ะ
อุ้ยอุ้ยมันมีดอกกระเจียวด้วยนะ อุ้ยที่ทุ่งนามีดอกกระเจียวด้วย สวยจังเลย ว้าว
ระวังวัว
ไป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 ดูวัวใกล้ๆกัน วัวมีกี่ตัวลูก11 ตัว ว้าวยิ้มหวานหน่อยหันมายิ้มหวานหน่อยสิ
บุญยิ้มหวานหน่อย
อยากปีนป่ายใช่ไหม โอ้โห ดูพี่เก่งจังเลย โอ้โห พี่ปีนขึ้นสูงจังเลย
คุณดูปู่จับหูวัวดิ เห็นไหมเห็นไหมปู่จับหูวัวเห็นไหมเห็นไหมอยากจับไหม
อยากจับวัวไหมลูก
มันกลัวพวกเรานะครับ โอ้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 
พี่น้ำอิงขึ้นต้นไม้ปีนเก็บลูกว่าใช่ไหมคะ กินได้ด้วยเหรอคะ อ๋อ รสชาติเป็นยังไงบ้างลูก หวานหวานเหรอคะ พี่มีบุญรู้สึกยังไงบ้างลูก
เป็นไงบ้างมานาปู่มานาปู่เป็นไงบ้าง
มานาปู่เป็นไงบ้างลูก เห็นวัวตัวเป็นๆแล้วเนาะ เห็นวัวจริงๆแล้วนะ เต็มเลยเนาะ
มีวัว11ตัว
มีวัวกี่ตัวลูก11 ตัว เอ้ย
7 8 9 เฮ้ย นึกว่าจะห้างปวก
11 ตัว โอ้เก่งจังเลยพี่มีบุญครับ อยากลองไปจับหูวัวไหม
เอาไหมครับลูก
หูวัวนุ่มหรือว่าแข็งครับ ไปจับมาหรือยัง ลูก
หมดกะสร้าง
อยากลองจับวัวดูครับ
แล้วปู่จะพาจับ
ว่าเป็นยังไง
ให้ปู่พาจับหูวัว
ไหนจับหูวัวดูสิ
ลองจับดูบุญลองมาจับดูหูวัว
โอ้ย
เอาหนีหมดเลย มัน
วัวตกใจหนีหมดเลย
เฮ้ยแล้วมันติดต้นดิตัวนั้น
พี่ๆกำลังขึ้นต้นไม้กันอยู่นะ เก็บลูกว่ามาให้มีบุญลองชิมดู
มีบุญลองชิมโอ้โหโลดหลายเลย วัว
โอ้
หรือเปล่า
พอขย่มลูกว่าหล่นปุ๊บวัวก็วิ่งมากินลูกว่ากันเต็มเลย ว้าว พี่อิงกับปู่กำลังหักลูกว่ามาให้มีบุญลองชิม
ลองชิมดูขอบคุณครับ
ลองชิมดูขอบคุณครับลูก
มีบุญดูพ่อชิมให้ดู
ไหนลูกว่ามันเป็นยังไง
บุญดูพ่อชิมให้ดู
เป็นลูกสีดำๆใช่ไหม
บุญดูนะ
มีบุญไม่อยากกิน
ไหนพ่อลองกินดูอร่อยไหมพ่อ
อร่อยครับ
อ๋อรสชาติเป็นยังไงคะ
มันจะออกหวานๆแล้วมันจะฝาดนิดนึงครับ
อ่ะพี่มีบุญลองชิมไหมครับ
มาเดี๋ยวพี่พาจับ พี่บุญเร็วๆมาพี่พาจับ
นั้นพี่พาดูพี่ปีนต้นไม้ค่ะ โอ้โหพี่น้ำอิง
พี่แมงบงคนแมงบงคน อีหลี
ระวังระวัง
อีหลีบอกพี่
พี่อิงปีนให้ดูเห็นไหม
พี่อิงปีนต้นไม้ให้ดู
เอาหรือตัวพี่เงินยัง
มันมีอ่ะเด้อ่ะเด้ นี่เด้นี่เด้นี่เด้ เห็นไหมอิงอยู่ใบไม้ไงครับ นี่ไหมอิงนี่ไหม นี่ตรงเนี้ยระวัง
เงี้ยแล้ว
เนี่ยไปแล้วตกไปแล้วตกไปแล้ว
ไม่ได้ดอกเตียโพด
ขึ้นไหมลูกพ่อ
โอ้โห
ปาดปาดมันมีขึ้นมาได้มันพอแม่น นี่ขึ้นทางขุนเนาะ
ขึ้นต้นไม้กัน
บุญขึ้นไปกับพี่อิงเอาไหมพี่อิงนั่งอยู่บนนู้นบุญขึ้นไปนั่งกับพี่อิงเอาไหมพ่อจับอยู่ไม่ต้องกลัวโอเคไหม
พี่มีบุญลองขึ้นต้นไม้ครั้งแรกนะคะ
นั่งกับพี่อิง
โอ้โห โอ้โห เป็นยังไงลูกเป็นยังไง
มองแม่มองแม่ยกโบกมือให้แม่
เอ้ยบอกมือบ๊ายบายกันโอ้โห ขึ้นต้นไม้เล่นกันเนาะสนุกจังเลย
ลงปล่อยตัวเลย
ปล่อย ดูมีบุญพี่ยังสูงกว่ามีบุญเลย